การโยกย้ายการทำงานเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ไม่ว่าจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหรือจะไปทำอะไรก็แล้วแต่นายจ้างสั่งเลยได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะมันถือเป็นข้อตกลงในการว่าจ้างกันตั้งแต่ต้น คุณจะไปเปลี่ยนฝ่ายเดียวเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกจ้างนะครับ พนักงานไม่จำเป็นที่จะต้องไปฝืนจำยอมนะฮะสามารถปฏิเสธได้สำคัญที่สุดคือสร้างหลักฐานไว้ว่าเราไม่เห็นด้วย แต่ระวังถ้าคุณไปหักดิบอย่างนั้นเนี่ยโอกาสที่จะไปต่อเนี่ยมันน้อยเขาคงจะหาเรื่องเลิกจ้างหรืออะไรกัน ชี้แจงปรับความเข้าใจกันคุยกันนะครับ ถ้าเป็นภาระที่เพิ่มขึ้นหรืออะไรผมมองว่าในส่วนของนายจ้างหรือ HR คุณควรจะต้องบอกเหตุผลและประโยชน์ที่จะได้รับหรืออะไรนะครับ แต่ถ้าเอาให้แฟร์ถ้ามันไม่มีประโยชน์หรืออะไรเลยเนี่ยค่าจ้างคุณจะมีมาไหม HR สื่อสารดีๆนะครับ บริหารพนักงานด้วยหลักการที่ทำให้พนักงานมีความสุขสนุก แล้วพนักงานจะมีประสิทธิภาพในการทำงาน ถ้า HR คุณเชี่ยวชาญการบริหารพนักงานแล้ว คุณควรจะมีเงินเดือนเพิ่มเท่าไหร่